สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทดสอบนะครับ การทนความร้อนนะครับ สำหรับหม้อร้อนๆในการทำความอาหารของฟิล์ม Zeal ทั้ง สาม รุ่นนะครับ มีรุ่น original นะครับ อันนี้เป็นรุ่น Flex แบบด้านนะครับ ให้ดูแสงนะครับ มันจะมีความด้านอยู่นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นรุ่น Flex แบบ Gloss นะฮะแบบเงานะครับ ซึ่ง สอง ตัวเนี้ย จะสามารถติด พับโค้ง กับโต๊ะได้นะครับ เป็นรุ่นที่มีความยืดหยุ่นนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับน้ำนะครับ เราวัดอุณหภูมิให้ดูนะครับ ก็ประมาณเกือบร้อยองศานะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะยกหม้อตัวนี้มาตั้งบนนี้นะครับ บนฟิล์ม Zeal ทั้งสามรุ่นนะครับ แล้วเราปล่อยไว้แป๊บหนึ่งนะครับ ดูว่าเป็นยังไงนะครับ โอเค เรามาดูเลยดีกว่านะครับ สังเกตนะครับว่า ฟิล์ม Zeal นะครับ ทั้งสามรุ่นนะครับ สามารถทนความร้อนในระดับ เตาแก๊สนะครับทำอาหารปกติแล้วก็มาวางเลยนะครับ สามารถทนความร้อนใช้งานได้ดีนะครับ ความแตกต่างเพิ่มเติมก็คือสำหรับรุ่น original เนี่ยฟิล์มจะเป็นเนื้อแข็งนะครับ ไม่สามารถพับเข้าขอบได้ แต่เนื่องจากเนื้อฟิล์มแข็งเนี่ยมันจะมีความรู้สึกแบบ แข็งๆเหมือนหินนะครับ เรียบๆนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นรุ่น Flex นะครับ จะมีความยืดหยุ่นหน่อยนะครับ อย่างสมมติผมเอาเล็บขูดอย่างนี้ครับ ก็จะเห็นเป็น รอยเล็บลงไปได้นะครับ เพราะว่ามันมีความยืดหยุ่น ในขณะที่ถ้าเป็นรุ่น original เนี่ย มันจะแข็งแล้วก็ไม่หยุ่นเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นตัว matte นี้ก็เช่นกันนะครับ จะมีรอยเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งพอไปสักพักหนึ่งรอยนี้อาจจะคืนขึ้นมา แต่ก็ไม่ได้เท่าสำหรับตัว original ความแตกต่าง มี พอสมควรนะครับ แล้วก็ส่วนตัว Flex เนี่ยที่เราทำมาสำหรับ ให้ ยึดเกาะติดตั้งได้ง่ายนะครับสำสำหรับโต๊ะหินนะครับ โอเค แล้วก็อีกอย่างนะครับสำหรับรุ่น Flex นะครับ ถ้าเราติดกับหินแบบนี้ครับ หินที่มีรูพรุนเยอะนะครับ ถ้าเป็นฟิล์ม รุ่น original เนี่ย มันจะติดตั้งยากมาก เพราะว่าถ้าสมมติติดแล้วมีเม็ดขึ้นมาเนี่ย มันจะขึ้นเป็นเม็ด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  คือจะเห็นชัดนะครับ เพราะฟิล์มมันแข็ง พอมีเม็ดนิดเดียวมันก็จะขึ้นเป็นฟองอากาศ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น Flex เนี่ย มันจะยืดหยุ่นก็คือมันจะค่อนข้าง กลบตัวเม็ด แล้วก็ทำให้มองไม่ค่อยเห็น จึงติดตั้งง่ายนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ให้ดูนะครับว่ามองแล้วเป็นยังไงแล้วแต่ชอบนะครับสำหรับคนที่มีหินอ่อนสีด้านนะครับ ตัวนี้นะฮะก็จะคงความด้านนะครับ